ว่าเบากันว่าวันนี้ผู้เอารต้องอันาให้จะได้ส่งเสริมการผลิตภายในลดพอนการนําเข้าแต่ว่า๋ยนนี้อันอันเหตุจริงนี่มันมันแม่นอีกอย่างกันแท้ข้าพเจ้าว่าเบื้องนี้สินค้านําเข้านี่เบื้องประเด็กแต่แท้นี่ก็ยังนําเข้ามาทั้งทั้งที่บ้านเราอึดจักหน่อยประเด็กนี่เอาก็ยังนําเข้าอันสวงมานี่แป้งนัวนี่ลาวฮาก็เเฮดได้น้ำปลาราเฮาก็เเฮดได้นี่แล้วก็บู้เห็นว่าภาชีส่งเสริมไผบู้บู้เห็นระคแน่งอนาภาคราฐที่จะไปโฆษณาว่าเออ เราเฮานี้เห้เป็นนัวได้บ่ในควรคนสนับสนุนนี่บ่เห็นไหนแต่ว่ามีเนาะนอกจากหกับคู่การคุ้มครองเบอร์โทรศัพท์นี้จกเ,เอาไปตุ่มตุนเพือได้กระเหตุไปคือไทยเฮานี่กัระดับพวกเฮาเนี่ยกัแม่และคนของสังคมก็ได้ออกสื่อต่างๆ,นเ,างๆเ,าเนี่ยเอาหูพวกเขาเนี่ไปโฆษณาขอบัตรเติมเงินอันนั้นอันนี้ประชานากระทรวงวิทยาศาสร์กระง อันน่ะเทคโนโลยีการสื่อสารอยากได้้อมูลกับบอได้ไปหาตำรวจกับบอได้เอาไปมาสิตัง้งขึ้นมาอย่างกระทรวงตันนี้นี่ก็เฮ้องากเบิ่งว่านักเรียนที่จบสันมาต้นแล้วนี่สูสมศรีนี้เฮาจะต้องได้สอบเซิงเขาบ่เนาะ้า,ายข้าเจ้าสอบเซิงนั้นไม่มีจุโคมยุงยากเป็นสิ่งท้ายให้เป้าหมายทางกาวบอถ,ถ้าว่าถ้าบามันถึงเป็นสิ่งท้าทายข้าวเจ้าก็คิดว่าใข้าเจ้าเขาเลยเหลดเนาะ เป็นนโยบายหนึ่งโดยเฉพาะดังเฮียนจบสันมัชีอยู่เขตนุงยาห่างไกลโซลีกนี่ก็ให้บุรลุมิสิทธิ์ข้าเจ้าข้าวเจ้าต้องการเฮียนมิชาใดข้าพระเจ้าขมวนสมญาปัญญา,ญญาสมิสิกสภาแห่งซาดเขตสองแขวง,งพงศลีก็ได้เนว่ากขะอเคารพทั้เห็นของบรรท่านสมิสิทสภาแห่งซาดที่ได้ว่าไปแล้วนั้นอันที่สองก็เป็นเห็นดีเปไ็นเอกภาพต่อบ,บทรายงานของ พรรคส่วนที่เกี่ยวข้องของสมาชิกรัฐบาลที่ได้กล่าวไปมือเศร้านี้เนะาะข้าพเจ้ายังมีคําเห็นบางอย่างาดั้งที่ซืบต่อคําเห็นของท่านปออเกตแก้วังกีนี้มันตัวนั้นถือว่าข้าพเจ้าขอสนับสนุนแต่อย่งว่าเพิ่มอีก่เกี่ยวกับเรื่องปัญหาเรื่องโบยแห่หรือว่าเรื่องแห่ท่านนี้อันสําคัญและแม่นข้าพเจ้าอยากว่าว่าเถิดพรคส่วนที่เกี่ยวข้อง ก่อนอื่นเบิดนี่เราเรื่องการอนุญ,ญาตหรืออนุมัติในการโครงการสัมป,ปทานซอกค้นและขุดค้นบ่แห่นี้ข้าพเจ้าอยากให้มันพักส่วนที่เกี่ยวข้องให้มีการผรสมผสานสมทบกันคักแนเพื่ออย่างเพื่อบอ่ให้เกิดปรากฏการณ์แปลว่ามีเนื้อที่ทับซ้อนกันนี่เนาะอันที่หนึ่งนะอันที่สองเลยแปนว่าเอาโครงการของผู้นี้ไปให้ผู้นั้น โดยที่ว่าเงื่อนไขอันเดียวกันอันที่สามเลยว่าอนุมัติโครงการนี้เกินเกินอานาคตหมายที่กําหนดอันนี้เป็นเหตุการณ์ที่นี้เกิดขึ้นนี่พอในปีนี้ผ่านมานี่พวกข้าพเจ้าได้ครับอานาคําห้องขอคนเป็นธรรมนี่หลายสมควรนะเลยเกี่ยวกับปัญหาสามปัญหาดังกล่านี่ถือว่าอยากนั่งล่วงอยู่เนาะโดยที่ว่ามันมันกะยากนะที่ว่าไปเพราะว่าคำห้องขอคนเป็นธรรมขึ้นมา แล้วพวกเขาก็ได้แก้ไขแก้ไขไปแล้วกระส่งไปให้รัฐบาลนี่ก็ถืที่ว่าบวเห็นว่าอันที่ที่แก้ไขข,ขึ้นมาบนรื่อที่มีอัน,นาแจ้งการมาให้ตอบพวกเขาว่าได้แก้ไปข้าใส่อะไรนี่กระกบุทนเห็นกหลายโครงการที่ได้ที่ได้เสนอไปแล้วอันนี้นี่อยากอยากให้อยากให้เพิ่งคืนเนาะอันนี้เนาะแต่ว่าข้าพเจ้าจะบอกจงแจ้งว่าเป็นเป็นโครงการอย่างว่าใน,นนี้ก็กะชข้าใจแล้วเนาะอันที่หนึ่งอันที่สองเลาเป็นว่าว่าเรื่องแห่ hey, นี้ คือว่าข้าพเจ้าคือท่านเกตแก้วว่ามาเมื่อกี้นี้แห่ที่โดยเฉพาะมันแห่เหล็กฮะที่ว่ามันคุณอาณาอาณาขึ้นว่าเป็นปริมาณสะสมของวันท่านนะมันบุญบุญบุเท่ากับหกสิบหรือหกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นที่ข้าพเจ้าต้องการในตลาดสกุลฮะมันเหลืออยู่ฮะเพราะเขาเสียดได้เดี๋ยวนี้พวกเขาควรบ่รัฐบาลควรจะเริ่มเพราะว่าจะมีแผนการที่ดึงดูดนักลงทุนมาให้คงอาณาขึ้นว่ารงงานบอกช่โงงงานหลอมเหล็ก หลอมนี่ก็บ่นวายถึงว่าที่ขั้นถึงขั้นว่าจนหลอมจนว่าออกเป็นเป็นเส้นดอกแต่ว่าเครื่องเครื่องอนาอันนี้ก็ได้นะเนาะแล้วแมนว่าอาจจะเป็นคือกลุ่มจก้อนสลัเปานี่ก็ได้นะเพื่อว่าอย่างนึ่งแล้วม่นเพิ่มอนาเพิ่มมูลค่าเพิ่มให้มันอันส่วมาแล้วว่ายกเว้นบ่าจให้เอาวัตถุดิบนี่นะออกบพว่าต่แห่เหล็กแห่อื่นๆอืคือกันข้าพเจ้าว่าแต่ว่าก่อนจะเฮ็ดนี้ข้าพเจ้าว่ารัฐบาลควรมีนโยบายอันพิเศษ ผู้ใดที่มาลงทุนเกี่ยวกับว่าโครงงานนี้ก็ควรให้มีอัน,อนพิเศษอภิเศษให้ข้าเจ้าและปกป้องข้าเจ้าบ,บ่ให้เอ็นว่าผู้นี้เฮ็ดและข้าพเจ้าเฮ็ดอีกแล้วแ,แข่งขันกันจนว่าบ่มีวัตถุทิตยป,ปอนั้่นอันนี้สําคัญหลายอันนั้นปัญหาที่สองปัญหาที่สามนี่ข้าพเจ้ามาเว้าถึงตัวอันที่มันฮอนได้แลฮอตเด่นที่สุด่น,เ,นเ,เรื่องเส้นทางนี้เนาะอันนี้หลายคนก็ว่าไปแล้วแต่ว่าก็บ่เห็นออกอยู่ในอยู่ในอยู่ในอันบบทรายงานท่าน เส้นทางทั้งที่เราเส้นทางนี่มันเันเเ้เพหลายแล้วก็ตะฟั่งกันเจื้อนตามโดยเฉพาะมันเรียบตามฟั่งแม่น้ําของนี่เรียบตามสายแดนนี่มันจุดล่อแหลมด้วแท้ได้อันนี้ไ้แต่ว่าพวกเขาก็ไ่เห็นว่ามันเอาเอาเท้าว่า,าเอาจริงเอาจังจุดฮอนตัวนี้นะควรควรจะรัฐบาลควรคิดและควรเฮ็ีเฮ็ดว่าทําจริงได้ตัวนี้เนาะมันมันจุดล่อแหลมไม่หลีอันนี้นี่าการท่เข็เฮที้เฮตทำจริงนี่ถือว่าพวกเขาก็เสียดินแดนไปก็เปลี่ยนได้เลยตัวนี้ก็ว่าเรื่องตะฟั่งกันเจื้อนนี่แล้ว อันนี้นี่อยากให้เบื้องทุกเพิ่งเมื่อกี้นี่ก็แม่นทางอาณาบริการสไซเบาะหรือว่าอนนี้กับว่ามาแล้วเมื่อกี้นอกว่าเรื่องแต่ฟังกันเจือนี่อันนี้อยากให้อาณาสนับสนุนแน้วก็ส่งเสริมเชื้ทธมันไรฮะนะบันี้เกี่ยวมาเรื่องการนําเข้าส่งออกนี่การส่งออกหรือว่าการนําเข้านี่นะข้าพเจ้าเบื้องยูวว่าเบ้ากันว่าว่าเดี๋ยวนี้พวกเราต้องอาณาเ็ดจะได้ส่งเสริมการผลิตภายในลดพอนการนำเข้าแต่ว่าเดี๋ยวนี้ อันเหตวจริงนี่มันมันแม่นมอีอย่างกันแท้ <S <S ข้าพเจ้าว่าเบื้องนี้สินค้านําเข้านี่เบื้องประเด็กแต่แท้นี่ก็ยังนําเข้ามาทาั้งๆังที่บ้านเราบ่อึดจากน้อยปลาแดกนี่เอาก็ยังนําเข้าอันสองมานี่แป้งนัวนี่ลาวฮาก็เฮดได้น้าปลาลาวฮาก็เฮดได,นนได้นี่แล้วก็บ่เห็นว่าผสิชส่งเสริมผบ่บ่เห็นระคะนแนนอันภาคราชที่่อไปโฆษณาว,ว่าเออ,อาลาวฮานี่เห็ดแป้งนัวได้บ่ี่คนสนับสนุนนี่โบเห็นไดแต่ว่ามีเนาะผงอันสบู่ซักฟอกอีหอย่างต่างก็หลย ก็มนีน้ำยาล้างถ้วยบรงจานนี่ก็มีแต่ว่าก็ยังนําเข้ามาอยู่อันนี้นี่มันเป็นในไหนที่บอกว่าเป็นอัปตาบ่อแต่ว่าของเขานรอเมืองแม่ขันว่าอัปตาเขาเอาเข้าไปบ้านเขาดูอาจจะเขาผลิตได้ในบ่อได้เข้าไหนแต่ว่าเขานี่มันยังก็ยากต้องนาเข้าฉะนั้นนี่เบื้องดูว่าเขาที่ปกป้องในไหนแล้วเขาที่ฮหดแต่ละเรื่องคือปกป้กองสินค้าภายในสองมาแล้วว่าส่งเสริมสินค้าภายในสามมาแล้วแม่นว่าเรื่องรุดพอนการน,นำเข้าแล้ว เรื่องพักษาเงินตราเหาวัยอันนี้นี่เืิ่งคืนเพิ่งเนาะอันนี้ฮาว่ายู่วาทฤษฎีว่าแต่ว่าเฮตัวจริงนี่มันมัในเฮดแนวใดแท้อันนี้วันนี้เกี่ยวมาหาว่าเรื่องการสรัสรภาษ์ศาสอันนี้มันกลายพักส่วนที่เกี่ยวข้องสังเกตเห็นเรื่องการท่องเที่ยวการท่องเที่ยวนี่ส่วนใหญ่็นเป็นตั้งประเทศบริัทตั้งประเทศโดยเฉพาะกันมันแม่ว่าเขากระจองกันพุ่นละเว่าเรื่องทัวร์นี่กระจองกันอยู่พุ่นอยู่ตัางประเทศพุ่นโอนเงินกันไปตั้งประเทศพุ่นแต่ว่าเข้ามาอยู่ลาวฮะนี่มาก็มาหงแหมเขาอีก กระจองกันแจ้กันยู่ไปตั้งประเทศอีกเราเขาจักได้อีสั่งอันนี้เป็นไพ่คุมครองตัวนี้อยากให้เบื้องว่ากระชิมเป็นผั้พันถึงธนาคารเดก็ผู้พันถึงแถลงข่าวเดวาหรือจยางไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเรื่องอันนี้นี่อันนี้ข้าพเจ้าว่าอยากให้เบิ้งคือหนอตัวนี้หนอตัวนี้นะข้าพเจ้านี่เป็นคนที่ว่าว่าวิการเมืองเดวาอันสิ่งที่เห็นและสิ่งที่ควรจะเฮ็ดมันต้องเฮ็ดแน่นอนนะคันบ่เฮ็ดมันก็บ่บแก้ก็บได้เว่ากันอยู่นี่แหละว่าไปว่ามาแต่ไม่มีเฮ็ดยาก อันสุดท้ายนี่ข้าพเจ้าจะว่าอยู่วนว่าเรื่องการส่งเสริมการผลิตสินค้าเพือพ่ออย่างห้าประการเรื่องอันาสเสบียงอาหารแล้วก็เรื่องการส่งออกนี้แล้วก็ป้องกันโบเรื่องอัรนลดพอดกำลังเข้านี้ว่าอยู่แต่ว่าอยู่ในบทสรุปมันเขียนอยู่วา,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 าระอังสาก็เขียนอยู่แต่ว่าอันใดมันวาระอางซาอันใดเป็นอันปกติก็บ,บาจชาแจา้งเนาะแต่ว่าเม็นอันใดในเทพที่เราไปส่งเสริมหรือว่าประชาชนตั้งเหตุบอกอยู่หันนะข้าพเจ้านี่เข้าใจว่า การส่งเสริมประชาชนเหตุน ah ี so, ้มันบ่ได้ย่าหนึ่งเราไปเฮ็ดเส้นทางให้เขาดีสองมามีไฟฟ้าให้เขามีน้าให้เขาแล้วแล้วมันกระบบนาย่าเขาเฮ็ดเองนะข้าพเจ้ามาเบิ่งนี่นะตัวจริงนี่นะลาวเขามันเป็นอนั้นั่นเวลากระเบิดแล้วข้าพเจ้าขอว่าทำนั้นนะขอเข้าใจข้าพเจ้าชัยเดชพุยวงศ์สมาชิกสภาแห่งชาติเขตเลือกตั้งที่13แขวงสวรรค์เขตขออนุญาตมีคำเห็นแลกเปลี่ยนใน3จุดเนาะซึ่งว่าโดยรวมก็เห็นดีเป็นเอกภาพตามการสรุปตีราคา แต่ทิศทางแผนการของรัฐบาลหันและก็เห็นดีเปกภาพกับการประกอบความเห็นของบรรดาทานสมาชิกสภาแห่งชาติที่ผ่านมาหันเนาะจังหวัดทิศพันกัะเบียกที่ข้าพระเจ้าอยากเว้า,วาวนี้กระเบียกอนานบุคลากรห้องหับการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมของพวกเขาในระยะย,ยาวหันเนาะจังหวาในระยะผ่านมาพวกเขาก็ได้มีการจํากัดหัดแคบตัวเลขรัฐกรหัน ถือว่าเขาปฏิบัติมาหลายปีแล้วแลวมาหอดปัจจุบันนี่ก็ถือว่าพลังงานของพองเขารุ่นน้อยนี่ถือว่าบระหยากมีแล้วสพาะในองค์กรที่ผู้ข้าพเจ้าสังกัดอยู่นี่ก็เป็นสมาชิกพรรคกอบเมดแล้วเก่อแต่คนเดียวขนาดนั้นจึงว่ามันก็อยากขาดแล้วเพราะว่าการสั่งคนนี่มันจะใช้เวลาประมาณหกหาเจ็ดปีเพื่อเขาทจะใส่ได้นะเพื่อเขาเสียมอบเบี้ยมอบงานเนเขาเบียยสำคัญเนเขาเห็ุนัดขนาดนั้นจึงว่าขั้นเขาบอก อันนะ่ะประเมินคืน,นสิ尼ะอันนะ่ะฉะนั้นจังหวะการหับรัฐกรของพวกเฮาเนี่ยอาจจะเหตุเป็นลักษณะเป็นตัวเลขทดแทนบ่นนนสํำหรับตำแหน่งงานที่เพิ่นออกผับพ,พร,พรหับบำนานไปแล้วหันเนาะจังหวะพวกเฮาเนี่ยมันก็สิต่างกับประเทศทืนนิยมเพร,ราะพวกเฮาเดินตามสังคมนิยมเด้อันน่ะพนักงานรัฐกรมันก็ต้องหลยเนี่อันนะ่ะฉะนั้นจังหวะากให้พิจารณาคืนตัวนี่ยน,นะหันจังหวะนอกจากหันก็น ข้าพเจ้าก็เห็นนี้เปรกภาพตามการประกอบคำเพียนของท่านเกตแก้วซีหารานั้นปัจจุบันในพวกเขาประเริญหนากับการปละการเฮียนของหนักเฮียนนักศึกษาของพวกเขานี้นะจึงหว่าตัวนี้มันก็การเหตุเวียดนี้มันก็หลายคนก็อยากเหตุนับเอกชนบางคนก็อยากเป็น่อ่อขายแต่บางคนก็อยากเดินตามอุดมการ์ของผู้นําของพวกเขาสี่ประธานไกรสอนบประธานสุภานุวงศ์บอย่างนี้ ก็บอแมนดอกว,ว่าเขาอยากเป็นคือเพิินนะแต่ก็อยากมีส่วนห่วมในการขับใส้ศาสตร์หับใส้สังคมหันเขาก็ต้องเปิดโอกาสให้เขาเพื่อเป็นแหงบันดาลใจให้เขาหั่เขาเฮียนหันน,นะบุษชนเฮียนไปกับบุด้มีอย่างเหตุันนะ่ะเพราะว่าอุดมการของคนมันก็ต่างกันเนาะอันนี้ติดพันธ์กับเวียดบุคลากรและเวียดพื้นฐานโครงหลังนี้ก็อยากเสนอเลยและเรื่องการสมแปลงทางนี่ก็อยากให้มันเป็นลักษณะบุคลลุกแนะ่ บ่อนเท่ดิมันเบื่อม,มันเป็นคุ้มอยู่ตลอดธนาเมืดปีแดกก็ได้ขึ้นแผ่นงบประมาณแป้งอยู่ตลอดแบบอยากให้มีกระบาดเก้าอันทันเปลี่ยนไปแล้วธนาปุนน๊ดไรไม่สิพอเทเบ,บต้งกับเทบออันใดก็สิเป็นหน้าให้เดียวกินบเแล้วบปล่ทั่วจากเถื่อนธนามันก็อยากบัเป็นที่พอตัวนี้ธนาก็อยากให้อันนันเบิ่องคืนกับเป็นต้นมักนก็ทางเสน้นทางเก่าลักนี้จะแบบถูกๆปีก็มีรถขนส่งจากแขวงข่าพระเจ้าเนี่ยไปลงอยู่หันตลอด ทั้งคนทั้งสินค้ากเสียชีวิตอยู่หันแต่ละปีทางก็เสาะเจือนอยู่ตลอดฮะนะเฮ้าสิวิในระายยาวพวกเฮ้าสิบขึ้นแผ่นจออุโมง์บอฮะนะตัวนี้ฮะนะเนาะก็อยากให้ฮะนะเสนอผิจารณาคืดเนาะและอีกอันหนึ่งนี้กับเรื่องการคุ้มครองอินเทอร์เน็ตนี้ของกระทรวงเทคโนโลยีและการสื่อสารนี้ะนาบรนดาซสื่อออนไลน์ต่างๆฮะนะเป็นแบบจักแนวใดมันแบบว่าเอกประเทศ อยากเว้ายังกัเว้าอยากโจมตีผู้ใดก็โจมอยากใจให้ายซีผู้ใดก็ใส่ไปนะทึงแม้ทั้งขันการนำผักหลัดขันสูงก็บอกเฮาก็เป็นเครื่องเป็นน่ะถือเขาโจมตีนะอันนี้มันเห็นห้เสียน้ะเสียตานะตัวนี้นะอยากเสนอกระทรวงเทคโนโลยีการสื่อสารเบิ่งขึ้นบ่สิคุมครองแนวใดขันคุมครองบ่ได้กับปิดซะบ่บ่ใช่คือจีนนะน่ะนะเขาอยากว่าด้นั่นเด้ เขาตั้งเป็นกระทรวงขักแน่เขาสิบทสังเป็นเว็บไซต์ให้การสื่อสารภายในของเขาเองเขาเฉดบ่ได้ในบ่อตัวนี้นะนอก,กจากยังให้บ่งคือน,นอกจากกับการคุ้มครองเบอร์โทรศัพท์นี้จกเอาไปตุ่มตุนผพ้ได้กระเห็ดไปคือไทยเฮ้าเนี่ยกระระดับพวกเฮ้าเนี่ยกะแม่และคนของสังคมก็ได้ออกสื่อต่างๆนี้เอาหูพ่องพวกเฮ้าเนี่ยไปโฆษณาขอบัตรเติมเงินอันนั้นอันนี้ประสานหนากระทรวงวิทยาศาสตร์กระทรวง อันนะ่ะเทคโนโลยีการสื่อสารอยากได้ข้อมูลกับบอไดไปหาตำรวจกับบอได้เอาไปมาสิตั้งขึ้นมาอย่างกระทรวงอันนะ่ะเขาเราไปอยากสร้างเป็นเว็บไซต์เพราะ่ผู้ใดไซเบอร์โทรศัพท์ก็เอาขึ้นหันผู้ใดไปตัวอยู่หลอกลวงมูอะไก็เขียนลงหันกับห,หู้โลดเท่านั้นเท่านี้อยู่บ้านนั่นเมืองนี่ให้มันหู้โหลดท้มันโปรงใสประเทศที่จเจริญเข้ากับเหตุเมื่อแล้วตัวน,นี้ยน,นะเอาสิปะไปอย่างสี่ผมเป็นติบบอ,อต่อ ขณนะในส่วนสปพหของเบอร์ของผู้ใหญ่ไม่สูงเหมือนกับอาจจะเซนเซอร์มินบอกกับบอกเปิดเผยกับเป็นยังนณนะนก,กนจยกเสนอสามบรรหาเนกขอขอบใจท่านประธานขพรา้าต้องเพียรประยนสมาชิกสภาแห่งชาติจำเขตต่างที่ิ6กแข่งชิกองขออนุญาตมีคำเห็นด้วยพื้นฐานข้าพรจ้าแสดงคราปฏิเอกภาพต่อแผนปฏิบัติสิทธิสังคมกลางสมัยและทิศทางแผนการหา พิเวณอมมตรฐานผู้แทนเห็น,นั้นจะเอกภาพในแผนปฏิบัติแผนพัฒนาเศรษฐกิมปี2003และทิศทางปี2 0 2 4โดยเฉพาะจะในเขตทองทิน่นเขตลกต่างๆที่16พของพวกกับวนนี้กานี้นว่าอัตราการเติบโตเศรษฐกิจเทงว่าจะบอบราลุตามตามขาดหมาย ก็เห็นว่ามีการเติบโตในทวงท่าที่ดีสำหรับดัานบประมาณนี้ก็เห็นว่าแางดัดแล้ครับขอสมัติปฏิบัติได้เกิดแผเนาะเกิดแผนลื่นแผนเนาะมหาวิทยาลัยสมัติประเมินได้ว่าอันตัวเลขที่เกิดแผนอยู่ใน10กว่าตื่อแล้วสำหรับการแทรกคุ้มและค่าสินค้าโดยเฉพาะการแทรกคุ้มและค่าเขานี้เนาะก็ถือว่าได้ จัตั้งปฏิบัติแต่เห็นว่ามีการจัดตั้งปฏิบัติได้น้อยหลายเนาะมีเพียงแต่เศร้าโตนเท่านั้นเนาะไปนาเหตุการณ์แสคุ้มเพียงแต่หนึ่งอาทิตย์สอ,อาทิตย์ก็มดเนาะมดแล้วเนาะ,ะเสีคุ้มในนาราคาคโตัหนึ่งเก่าพกีบเนาะเห็นว่ามีแหล่งทึง้นบาหลายสนันต่อปัญหานี้อยากเสนอมายังรัฐบาล ช่วยคนคว้าซอกแรงทึ้นนั่นแหละน้อมส่วนต่างๆรวมทั้งแข้งเสื้อกล้องพวกขับเจ้าเองนั่นแหละเพื่อมาเป็นทึนในการเส่คุมหรือสืบต่อในใส่คุมหลักข่าวนี่ตื้มอีกบรรดที่สองต่อคาดไม้พัฒนสังคมโดยเฉพาะอย่างงานศึกษาในการศึกษานี้นเกี่ยวกับบรรดาตัวซีวัดที่ผมบรรลุในสองสามตัวซีวัดซึ่งขาพเจ้าก็ได้ติดตาม แต่ปี่สมพลสาวสองหอดปี่สมพลสาวสามในแต่ละสมัยกองประชุ่มแปศาสาปรากฏว่าในสองสามตัวชีวัะนี่ยังข้างมาตลอดหอดพี่สมพลสาวสามกันยังข้างมาอยู่ขับเจ้าคิดว่าจะมีความเสี่ยงจะข้างไปอยู่หอดปี่สมพลสาวสี่และปี 2, 3, 4, ่สมพลสาวห้าถ้าหากว่าพอเหา่ามาไดวิเคราะห์พอสอบหาเงินไขและสาเหตุของบรรดาตัวชีวะดังกล่าวนี้โดยเฉพาะอัตราการเข้าวเฮียนไม่ร่วมสั่นม .4 เป็นสั้นสุดท้ายของมันมตอนต้นเนากะก็ถือว่าบบรรลุตามขาดหมายเนาะสองเปอร์เซ็นต์แต่หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นอันนี้เขาต้องมาเบิองว่ากระแสหลังเฮียนเป็ดสั้นม้อสามน่ะมันมีจำนวนหลายปนันใดเออแต่วข้าเจ้ามีการทำเพียนปกติดีบอ๊อหรือว่าหอดกลางปีแล้วข้าเจ้าปะลัดกันเฮียนเปสั้นม้อสามนี่ เนาะอันจุดหนึ่งจุดที่สองพายหลังข้าเจ้าสอบเสียงเลื่อนขันสั่นมอสามขึ้นมอสี่นี่เนาะมันได้ร้ายปพื่ออะไรอัตราการสอบเสียงอ่แต่สอบเสียงได้แล้วข้าเจ้าไปใส่เนาะเขาจะไปเรียกอื่นบอกขาเจ้าไปเฮียนต่อสันอ่นมอสี่หรือว่าเป็นเนี่ยไรอันนี้เกิดตอวนี้หู้สาเหตหุเนาะพอไปแก้สาเหตุในกล่าวนั้นเนาะใข้าเจ้าได้เขาเฮียนต่อสั่นมอสี่เมาจึงจะบรรลุอยู่ในอัตตาตัวชีวิตมันทำในกล่าวนี้ อัตราที่สองเลยมันอัตราที่เยียนจบสันมอต้นเนาะที่เขาเยียนต่ออาชีวะอะไรพุทธมิสัตสีก็ได้น้อยเส้นเดียวกันตัวนี้ก็ได้เนาะได้น้อยอตัวนี้นี่ก็เอาจากเบิงว่านักเฮียนที่จบสันมะต้นแล้วนี่สุสัมมาสีนี่เขาจะต้องได้สอบเซ็งเข่ขบาบ่เนาะถ้าหากจเจ้าสอบเซ็งนี่ยไม่พิจุโคมยุ่ยงยากเป็นสิ่งสะท้ายให้เป้าหม้ดังกล่าวบ่ถ้าว่า ถ้า่ามันถึงเป็นสิ่งท้าทายของข้าเจ้าก็คิดว่าให้ข้าเจ้าเขาเลื่อยหลดเนาะเป็นนโยบายหนึ่งโดยเฉพาะดังเฮียนจบสันมัชีอยู่เขตยุงย่าห่างไกลโซลีีกนี่ก็ให้มรู้มิิธิข้าเจ้าข้าเจ้าต้องการเฮียนมิซาใดเนาะคิดว่าเป็นนโยบายพิเศษขอข้าเจ้าเนาะพร้อมกันนั่นกับดังเฮียนในระดับต่างๆเนาะฐานะต่างๆก็คิดว่าได้กขาเฮียนคีอกันเนาะด้านที่สองเรา มันจะทิดพันกับบรรดานิติกรรมหรือกฎหมายที่เกี่ยวกองข้อคะแนนการตืมเนาะโดยเฉพาะนักเฮียนบาจบสั้นมดซีก็สามารถไปเฮียนต่อวิชาชีพอื่นได้เนาะหรือว่าขเขาเฮียนต่อในในอ่ามาเทิมตอนปลายเขาบังข้เจ้าก็จะเฮียนจบปัญญาตีสั้นกระเชนมันก็ไปเคียมในยมตอนปลายหาันไหล่ตัวนี้กายคณะกรรมการเกี่ยวก่นนอนเนาะไปกวดคืนตื่มเมืองบรรนั้นเนาะ แต่ปัญหาหนึ่งก็คือข้าเจ้าอยากไปเฮียนหรือว่าไปเห็ดไปออกเฮงงานอะไรส่วนใหญ่เนาะสำนักการอ่อแห่งงานก็จะมีเกี่ยวกับกฎหมายบริหารแหงงานถ้าว่าเฮงงานนักเฮียนไปจบม .4 นี่ขึ้นวันประจากอนุญาตให้ไปเป็นเฮงงานบ่เนาะมาท่านเป็นพิเศษแห่งงานเถิดแสดงบ่ตัวนี้เนาะถ้าจะไปมันต้องมีประกาศจบม .4 ให้เป็นอันบังคับเป็นมาตรการไว้หนึ่งบ่ห้เขาเจ้าเนาะนักเรียนที่จบ มาศีมาจังศีไป,ปออให้งานอ,อยู่ภายในหรือต่างประเทศก็จะเ้าได้เขาเขียนอาชีวะนิกรนอน,นจึงให้ไปประกอบเป็นวิชาชีพหรือว่าเป็นให้งานต่างๆหัน้นเนาะและอีกปัญหาหนึ่งนี้เกี่ยวกับขาดไม้ตัวสิวัะของปีศศีเนาะของปีศศีนี่มาเทียบกับปีศส,สามแล้วเนาะเห็นว่าอัตราตัวสิวัะเขาเขียนใหม่นี้ปีเสา้าปีศศีนี่มีตั้งแต่ 66.00หาส่วนหอแต่ประเทบแผนการหาปีมันเจ้า74ส่วนหอย่าเสน,นเมื่อเมื่อเมื่อลบเบื่องกานคาดหมายแต่ยังเหลือแผนการหาปีนี่ยังอยู่7.00หาเป็น่า7เปร์เซ็นต์เน่ยจะเป็นการสู่ส้นแผ,น,แผนการสองพนาหานี้ข้าพเจ้าว่ามีความหยุงย่งยาเนาะปีสงพันสานเป็น,เป,นปเป็นปีสุดท้ายของแผนการหาปีแล้วคิดว่าจะนำไปจ,จะตางปฏิบัติจะบอ่อได้เต็มส่วน เท่ากับปีและปีะ่มเนาะเช่นเดียวกับอนาอัตราจบสันมาตุนเขาเฮียนอาิีวะกเช่นเดียวกันยังอยู่ในสเปรเท่ากับขาดไม้พี่3เทียบใส่แผนการหาีหมันหาเปอร์เซ็นเนาะาเปอลบอกมิยังเลื้อยู่สามถ้าสจะเป็นขาดไม้ปฏิบัติปีเส,สเช่นเดียวกันตัวนี้ก็ได้เนาะทเป็นนี่ครับเจ้าจคิดว่าจะมีคมเีย,ยงจา้าบุญรู อันนี้แผนการหาปีก็คือปีสวรสห์เช่นเดียวกันเนาะต่อประธานนี้ทางรัฐบาลสีมีการรัดสมได้ไหมมันมีการรัดแก่ล่องหรือว่าชูส้นตึงนบนในปีสวรสหานี้เนาะนับทางเงินคาดไหมของเงินหาคะแนนการเศรษฐกิจก็เช่นเดียวกันถ้าเป็นแบบนี้เนาะเช่นว่าอันการขาดไหมการขึ้นทะเบียนที่ดินสามแสนตอนปีศสี่มันแผนการหาปีเขาจักตอนเนาะถ้าว่า ขาดมาย,ยังเหลือมันจะร้ายกว่าร้ายกว่าบิสีนี่ก็เป็นสิ่งท้าทายเช่นเดียวกันเนาะแล้วบรรดาที่สองนี้เนาะบรรดาที่สองนี้เอาเรื่องการจัดตั้งปฏิบัติคําสั่งดีทีซีเอถับนยอลงมาทีซีเอ,อกรลกฎสองพันสิาอด้วยการเพิ่มทวีควมเข้มงวดในการคุมข้องปกปักหางสาพัฒนาและน้ำใส่ป่าไม้ทีดินป่าไม้และการสกัดกั้น การบุกลุกทำลายป่าใหม่ทีดินป่าใหม่และไั่ใหม่ลปาปาเนาะต่อปัญหานี้การเพีนว่าทั้งรัฐบาลก็ได้เอาใจใส่เนาะในการเผยเพ่และเสื่อมซึมเนาะในแต่ละคงเขียเนาะในแตาา่ละภาคในข้อเขตยัทประเทศเนาะนั่นเป็นภาคทฤษฎีแต่ภาคก็รจะตั้งบทุบินฏิบัติตัวจริงนี้ข่าพเระเาคิดว่าอยากเสนอให้ทั้งคณะาพิสอบเรื่องงานดังกล่าวนี้ในทางศูนย์นสสนก้างในท,ท้องถิ่น อขอให้ไปสร้างแผ่นก้านเคลื่อนไว้และมีมาตรการในการจะตั้งปฏิบัติแต่หัวที่เป็นนังเกี่ยวัสสันเพราะว่าเวลานี้นี้ก็ถือว่าเริ่มเข้าสู่ฤดูแลดูแลงและเึ่งเป็นะดูเก็บเกี่ยวการผลผลิตของปะชาสนบางเขตก็กเกือบจะสําเร็จในการเก็บเกี่ยวและการจะเกี่ยมเข้าสู่การผลิตพืชฤดูแงลงเปอนฤดูแลงบางเขตก็กสีเห็นหน้าแซง บางเขตก็สิปลูกพืชพักเนาะส่วนประสาส้นยู่ในเขตห่างไกลสกลีคือเขตข้าพเจ้านี้กัโดยสปอร์ตเหมือนอาศัยธรมรมชาติเป็นส่วนใหญ่ในการดำรงชีวิตนะกะ็ชีเขาปลาลาเนื้อเนาะกัไปผูป้ป้าตามในานาลําเซ่เห็นไหมเนาะมุดไปขึ้นสุสัทธ์เลยกับชิมีกั้นดังพื้นดังไฟบอกออสูบยาทิ่มกองยกระดิบไปสุสัทธ์แล้ว กระชิดให้เกิดมีไฟไหมนอะกระสั่นจิงว่าให้ขณะพิสอบงเ์เนกานังกล่าวนำแต่สูนยกา้าในต้งถิน่นต้องมีแผนเคลืค่อนไหวและมีมาตราการจะต่างบัตเต่โฮทีขอบใจหลายส่วนคำมินที่เรือประธานว่าเมอเกิดห้จัดส่งบุครมิ้แก่กองลขากองประชุม